ได้เมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่อันนั้นเขามาถามเขาจะไปนู่น ไปอะไรว่าไปจันทร์สัก
มาละมาละโอ้นี่มันลงสองตัวสามตัวละ
ไปจันทร์สักอย่างมาพัก
ช่วยกันหน่อย
มา
มาผิดไง
แต่ไอ้ก้อนใหญ่เนี่ยไม่มีใครทำท่าจะมาเลย
คงแบกไม่ไหว
อ่า
มันบอกไม่ไหวก้อนนี้
คันเดียวคันเดียวรถตู้คันเดียว
ตอนนี้มันมาละมันเริ่มมาชุดของเราแล้วเลขคิดนั่นนะเออก็ยังโอ้กระเด็น
สามนะ
แต่ไอ้ก้อนใหญ่เนี่ยมันยังไม่มีตัวไหนจะลงมา
ไม่อยากเสี่ยง
น่าเออก็ยัง
มันบอกไม่ไหวอ่ะ
นี่อึ๊กไม่ก็ยังเกือบไม่ใช่ก้อนใหญ่ ว่าเอ้ย
เอาก้อนใหญ่ไปนั่นน่ะ
ยังลอยทุกโผทุกคนเอ้ยไม่
ถ้าก้อนเดียวมันจะแบกไม่ไหวสิถ้ามันแตกเป็นก้อนเล็กได้
อ่าแต่ถ้ามันเอาขึ้นมันก็ต้องแตกเป็นก้อนเล็ก ลุ้นไง